สวัสดีค่ะ
พันนิตารอดพันดุงค่ะ มาซื้ออีซูซุจริงๆเป็นลูกค้าอีซูซุมาหลายสิบปีแล้ว ประทับใจอีซูซุมากจริงๆค่ะ เพราะว่ารถคันเก่าที่ซื้อไปก็ไม่เคยงอแงกับเราเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเที่ยวใหม่เนี่ย เมื่อเราไปดูรถเราก็ request เลยค่ะว่าต้องเป็นอีซูซุเท่านั้น แล้วหลังจากที่เราไปดูมานะคะ เราก็มาได้คันนี้ ซึ่งเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับในเมืองโดยปกติธุรกิจของเราไม่ได้ไปต่างจังหวัดอะไรมากมาย ธุรกิจของเราทำพวก souvenir ค่ะ สินค้าของที่ระลึกนะคะ ก็ไม่ได้หนักอะไรมาก ก็เหมาะสำหรับที่ร้านเราพอดีอะค่ะ ที่เลือกกลับมากับคุณแจ้เนี่ยนะคะ คุณแจ้ดูแลเราดีมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่
แนะนำการใช้รถแนะนำเรื่องไฟแนนซ์กันนี้ก็เลยตัดสินใจมาจองกับคุณแจ้
เห็นรถแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ประทับใจค่ะ
ค่ะ
โครงเหล็กดีมากเลยนะคะ ปกติรถที่เราไปทำเองโดยที่ไม่ได้ออกจากที่ศูนย์นะคะ รถโครงเหล็กพวกนี้ค่ะ มันจะเป็นหลังคาสังกะสี
ค่ะ
พอมาดูอันเนี้ยของเขาแน่นค่ะ ข้างหลัง
เป็นปีเนียมครับพี่หนา 0.8 มิล
ค่ะ พอมาเห็นแล้วประทับใจคือเกินคาดนะคะ
ใช่ พี่ตารู้ไหมว่าใครประกอบ
อ๋อไม่ทราบ
ประกอบโดยอีซูซุสยามซิตี้นะคะ เรามีช่างผู้เชี่ยวชาญประกอบรถคันนี้ให้กับพี่ตาเลยแล้วก็มีการรับประกันการรั่วซึมกี่ปี
อ๋อ
อ่านี่ก็คือ2
จ้า
ปีใช่ครับ
ใช่แล้ว
รับประกัน
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดปัญหาน้ำรั่วซึมเนี่ยเข้ามาที่ศูนย์บริการของเราได้เลยทั้ง
ใช่
9 สาขาเลยนะคะ
ใช่ครับ อีซูซุทั่วปริมณฑลเลยสยามซิตี้
อ๋อ ค่ะค่ะ
ของสยามซิตี้ทั้งหมดเลยพร้อมจะดูแลลูกค้าด้วย
ใช่ครับ
สิ่งที่ประทับใจคือลูกค้าเยอะมาก แสดงว่าเรามาถูกที่แล้ว ศูนย์ที่นี่น่าจะดีลูกค้าถึงได้เยอะถูกไหมคะ
ครับผม ครับใช่ความสะอาดของโชว์รูมนี่เป็นไงบ้างครับพี่
สะอาดค่ะ ใช้ได้ค่ะแล้ว
พนักงานต้อนรับดีไหม
พนักงานต้อนรับดีมีกาแฟมีน้ำท่าบริการแบบอย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ
โอ้
ข้างในฟังก์ชันการใช้ รถนะคะ น้องอธิบายละเอียดมากดีมากเลยค่ะ
คิดถึงอีซูซุสยามซิตี้พี่ตาจะคิดถึงอะไรคะ
คิดถึงความบริการที่ประทับใจค่ะ คำเดียวเลยค่ะ มาเลยนะคะ